เมื่อครอบครัวเจ้าบ่าวตั้งขบวนขันหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางฝ่ายบ้านเจ้าสาวก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมต้อนรับด้วยนะคะ ในฐานะนายพิธีหรือพิธีกรงานแต่งงาน เราจะต้องแนะนำเจ้าภาพนะคะ ว่าจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร บ้านเจ้าสาวจะต้องเตรียมเด็กผู้หญิงหนึ่งคนสำหรับถือพานเชิญขันหมากนี้ เตรียมนะคะญาติผู้ใหญ่หรือเฒ่าแก่ฝ่ายหญิง ไว้พูดคุยเจรจาเชิญขันหมากนะคะ จากนั้นเพื่อนเจ้าสาวญาติเจ้าสาวก็จะได้กั้นประตูเงินประตูทองตามทางขึ้นไปนะคะ ซึ่งในการเตรียมตัวทั้งสองฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บางบ้าน บางงานยังมีเด็กน้อยอีกหนึ่งคนไว้กลางร่ม แสดงถึงความร่มเย็นเป็นสุขของครอบครัวก็ได้เหมือนกันค่ะ บางสถานที่ไม่มีประเพณีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะไม่แนะนำให้เจ้าภาพท่านได้ยุ่งยากมากมาย เกินกว่าที่จำเป็นค่ะนะคะ เมื่อขบวนขันหมากเดินทางมาถึงหน้าเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิธีกรจะต้องแนะนำครอบครัวเจ้าสาวหรือญาติเจ้าสาวผู้ที่กล่าวเชิญขันหมาก ด้วยบทพูดบทเจรจาเชิญขันหมากว่า ท่านเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐี วันนี้ฤกษ์งามยามดี ท่านยกขบวนอะไรกันมาใหญ่โตคะ ครอบครัวเจ้าสาวกล่าวเชิญขันหมากแบบนี้สอบถามขบวนขันหมากไป บ้านเจ้าบ่าวเฒ่าแก่ฝ่ายชาย ท่านจะตอบกลับด้วยคุณงามความดีว่า วันนี้ฤกษ์งามยามดี ครอบครัวเจ้าบ่าวได้นำขันหมาก ลูกเขย ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมั่งมีสีสุข มาให้บ้านนี้ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ขอเข้าบ้านด้วยคุณงามความดี จากนั้นญาติเจ้าสาวนะคะ ผู้สอบถามขบวนขันหมาก ได้ฟังท่านจะรู้สึกพึงพอใจมากๆเลย ท่านก็จะตอบกลับว่า เมื่อท่านมาดีนำแต่สิ่งที่ดีงามมาให้ครอบครัวเรา บ้านเจ้าสาวก็ยินดีต้อนรับ เปิดทางให้ขบวนขันหมาก เด็กน้อยผู้ถือพานเชิญขันหมาก จะมอบพานเชิญขันหมากให้เฒ่าแก่ฝ่ายชาย ท่านรับไว้ ท่านจะมอบซองให้น้อง มอบซองให้ผู้พูดคุยเจรจา จากนั้นเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างยินดีต้อนรับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่เชิญขันหมากก็จะได้เปิดทางให้กับขบวนขันหมากมหาเศรษฐีท่านเคลื่อนตัวเข้าไปยังเรือนนะคะแล้วก็จะผ่านการกั้นประตูเงินประตูทอง โดยเพื่อนเจ้าสาว โดยญาติเจ้าสาวด้วยคุณงามความดีเช่นเดียวกันค่ะ ขบวนขันหมากได้รับการเชื้อเชิญ ทักทายถามไถ่แล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าบ้านได้ จากนั้นหัวขบวนซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าบ่าว เฒ่าแก่ฝ่ายชาย คุณพ่อคุณแม่ รวมถึงเครื่องขันหมากเอก ขันหมากโทตามลำดับ เคลื่อนตัวขึ้นไปบนเรือน ผ่านการกั้นประตูเงินประตูทองโดยเพื่อนเจ้าสาว ญาติเจ้าสาวสำหรับเครื่องของขันหมากนะคะมีอยู่1ชนิดที่ เราจะไม่นำขึ้นไปบนเรือนนะคะ แต่เราจะผูกไว้ที่บริเวณด้านหน้าประตูบ้าน หากเรามีเชิงบันไดแบบนี้ ก็จะผูกไว้หน้าเชิงบันไดบ้านก่อนที่จะขึ้นตัวบ้าน เพื่อแสดงให้เห็นว่าบ้านหลังนี้มีงานมงคล นั่นก็คือต้นกล้วยต้นอ้อยค่ะ ต้นกล้วยกับต้นอ้อย แสดงถึงความเป็นสิริมงคล เนื่องจากวันนี้นะคะ พิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพ จะต้องพูด2เรื่องอย่างที่ครูแมวได้กล่าวไว้เสมอนะคะ คือพูดในสิ่งที่มีอะไรไม่มีไม่พูด พูดในสิ่งที่ดี อะไรไม่ดีก็จะไม่พูด ดังนั้นวันนี้เครื่องของที่นำมาล้วนเป็นสิริมงคล เราจะพูดแต่สิ่งที่มีและดีเท่านั้น ต้นกล้วยต้นอ้อยที่นำมาบางสถานที่ประเพณีบางท้องถิ่นนะคะ ต้นกล้วย2ต้น ต้นอ้อย2ต้นและ3ต้นก็คือ5ต้น คนถืออาจจะ4คนหรือ2คนเมื่อเรามัดรวมกันคนละฝ่าย หรือนะคะปัจจุบันนะคะเราทำให้เป็นกริยาให้เกิดความเป็นสิริมงคลเพื่อความง่ายสะดวกในการทำและเป็นมงคลไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ต้นกล้วยนะคะ2ต้น ต้นอ้อย2ต้นผูกรวมกัน2ข้าง balance นะคะ จากนั้นเราก็จะแนะนำให้เจ้าภาพนั้นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ ก็จะได้ มอบให้กับครอบครัวเจ้าสาวเพื่อจะผูกด้านหน้าเชิงบันไดบ้าน ก่อนที่จะผูกนั้นบ้านเจ้าสาวจะต้องมีการมอบของสำคัญนั่นก็คือน้ำท่ามารดน้ำพรวนดินต้นกล้วยต้นอ้อย พิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพต้องแนะนำเจ้าภาพฝ่ายหญิง บ้านเจ้าสาวนั้นให้เตรียมนะคะน้ำท่าที่ว่าบางบ้านก็คือเหล้าสมัยก่อนนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการที่งานมงคลรื่นเริง เอาน้ำเอาท่ามารดน้ำพรวนดินก็คือเป็นกริยานะคะที่เรียกว่าเปรียบเปลยว่าเป็นน้ำเป็นท่าจริงๆแล้วนั่นก็คือเหล้าขอเหล้ามาดื่มในงานมงคลไม่ถือว่าผิดอะไรนะคะ เราก็จะได้เตรียมในฐานะผู้ที่รู้งานแล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตานั่นคือครอบครัวเจ้าสาวนั้น ก็จะเตรียมเหล้า2ขวดไว้ให้คนถือต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ หรือตามจำนวนแล้วแต่ครอบครัวเจ้าบ่าวท่านเรียกร้องมา โดยปกติก็2ฝ่ายก็คือ2ขวดนะคะ หรือบางทีก็จะมีค่าปุ๋ยหรือซองนะคะ ให้เป็นเงินมาเป็นค่าปุ๋ยก็ได้แล้วแต่เลยอย่างนั้นบ้านเจ้าสาวต้องเตรียม รวมถึงต้องเตรียมคนมอบหมายคนที่จะมอบซองหรือเหล้าดังกล่าวให้กับคนถือต้นกล้วยต้นอ้อยค่ะ